Bullseye.
สวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้มากับผม nrocking นะครับวันนี้มากับเกม City you นะฮะ อ่าผม จะมาแบบมาบอกเรื่องเกี่ยวกับคำถามที่พบบ่อยใน City you นะผมเจอหลายคนมากเลยนะที่แบบมาถามผมเนี่ยอืมนะ ผมก็ไม่รู้ทำไงก็ทำคลิปนี้ขึ้นมาเผื่อมีคนจะมาดูบ้างนะ อ่า วันนี้เราจะมาบอกเรื่องอืมการหา token แล้วกันผมเจอบ่อยนะเนี่ยเดี๋ยวผมตรวจจดหมายก่อน อยากได้ก็เอาไปเลยนะเข้าใจตรงนั้นนะ โอเคการหา token นี่ ไม่ง่ายเอ้ย <laughs> ไม่ยากครับไม่ยากนี่การหา token แล้วก็การทำอาชีพนะฮะอืมเดี๋ยวเรา ถ้าเว็บแรกๆนี่เราต้องไป กดอืม travel นะฮะหรือเดินทางไปที่ เอ่อเนี่ย city เนี่ยอะไรไม่รู้ <laughs> เอ่อเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นที่ทำงานของเราเนี่ย work work เนี่ย เราไปสู่ที่ทำงานเรานะฮะ ถ้าเป็นแรกๆยังไม่มีอาชีพมันจะทำได้สี่อันบนนะฮะแล้วก็กดเลือกไป แต่ถ้าเรายังแบบไม่ยังมียังไม่มีอาชีพติดตัวเนี่ยเราต้องรีบมาเช้าๆนะคนมันจะได้น้อยๆอะไรประมาณนั้น แล้วก็เลือกสักอาชีพเอ้ย <laughs> อะไรว่าติดเลยอาชีพเนี่ยเดี๋ยว โอเค เราก็เลือกสักเอ่อสักห้องหนึ่งนะฮะเนี่ยสัก channel หนึ่ง เนี่ยเราก็จะเห็นคนทำงานอยู่ แล้วก็จะมีคำถามว่าแล้วจะหา token จากไหนหาได้ยังไงอะแล้วแบบมันจะได้มายังไงอืมนะ แม่งมาเป็นชุดเลย นี่แล้วก็ไปมาเอ่อ แล้วก็เข้าไปที่งานที่เราจะทำนะเออทำอันไหนก็ได้ไม่จำเป็นว่าต้องแบบเฮ้ยกูจะเป็นวิศวกรกูทำงานงานก่อสร้างไม่ใช่ไม่ใช่นะฮะเราทำสี่งานแรกนี่ได้สี่งานแรกทำไหนก็ได้เข้าไปสักอัน อืมแล้วเราก็มาตัวที่ เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี นี่จะเป็นชื่อสีม่วงๆนะฮะเนี่ยมันจะเป็นชื่อสีม่วงๆเราก็หาดู มันจะมีอยู่ในนั้นแหละแล้วเราก็คลิกทีนึงแล้วกดตกลงเพราะว่าบางคนเนี่ย ตอนที่เธอเรียวสอนเนี่ยไม่ยอมมองไงกดตกลงตกลงตกลงอย่างเดียวอืม แล้วกดอันนี้มองหางานนะแล้วก็หาสักอันนึง เนี่ยทาสีภายในแล้วก็กดทำงาน accept ไปแล้วเราจะได้ token มันยังไง ก็นี่ครับเปอร์เซ็นต์ของมันมันอยู่ตรงนี้อืม แล้วก็มีคนถามว่า <laughs> มีถามต่ออีกนะบอกว่าเอ้า แล้วจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะได้ token อืมแม่งถามงี้จริงๆฮะ แล้วก็ผมก็บอกว่ามันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มันจะได้รับเหรียญ token เช่นงานเนี้ย งานเลื่อยไม้เนี่ยมันได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มันก็จะสุ่มมาว่าเรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้เราจะได้หรือเปล่านะอะไรประมาณนั้น อืม เนี่ยมันก็จะมีงานแต่ละอันเนี้ยเป็นชั่วโมงมั่ง ครึ่งชั่วโมงมั่งอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นพวกพวกสิบห้านาทีหรือสิบนาทีอะไรเงี้ย อืม แต่ผมแนะนำนะ ถ้าคุณว่างจริงๆ หรืออยากได้ token เยอะๆเลยนะ คุณก็เอางานพวกเนี่ยสิบนาทีเนี่ยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ token เนี่ย อืม แบบทำทำกดทำเรื่อยๆเรื่อยๆ มันจะได้ง่ายกว่าเนี่ย อืม แล้วก็การทำอาชีพ อ่า อันนี้สำคัญสำคัญ การทำอาชีพนะฮะ เราก็ต้องมี token ครบ ยี่สิบ อัน เช่นเราอยากเป็นเชฟ แล้วก็อัพเชฟให้เต็ม ยี่สิบ อัน อืม แล้วทีนี้พอสมมุติว่าผมอัพเชฟเต็มละ ผมจะไปเปลี่ยนอาชีพ เปลี่ยนตรงไหน นี่ครับ มาที่ City Square นะฮะ เนี่ยที่เป็นตลาดเนี่ย เราไป City Hall แล้วก็ไป Channel อะไรก็ได้ กดเข้าไปเถอะ อืม แล้วเราก็จะมาเจอเมืองอย่างนี้นะ เราก็เข้าไป City Hall Lobby อืม โอเค อืม นี่พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ เราก็ไปที่พนักงานนิกกี้นะฮะ ลงทะเบียนเปลี่ยนอาชีพเนี่ย กดคลิกเข้าไปหนึ่งที แล้วก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับให้บริการครับ ยินดีให้บริการและต้อนรับมาจากไหนต่อไปครับ คุณผู้เล่นต้องการติดต่อเรื่องอะไรดีครับ นี่ตกลง อ่า มันจะเป็นเนี่ย มันเปลี่ยนตัวชื่อตัวละครย้ายสายอาชีพ จดทะเบียนอาชีพใหม่นี่ครับ กดจดทะเบียนอาชีพใหม่นะ เช่นผมจะเป็นกุ๊ก นี่เราก็กดกุ๊ก อ่า นี่เราก็กดอันนี้ไปแล้วมันก็จะให้เงื่อนไขเรามาว่า เราต้องเอาอะไรมาให้มันบ้างนะ เวลาไม่จำกัดนะ อืม แล้วพอเราทำเสร็จนะฮะ เราแบบ เอ้ย กูเอาของมาให้แม่งเสร็จแล้ว นี่เราจดทะเบียน เรามาจดทะเบียน อ่า แบบ เราก็มาหามันอีกทีนึง เราก็มาจดทะเบียนใหม่ เปิดใหม่หรือเปล่า <laughs> เออ เปิด <laughs> โอเค เราก็มาเปลี่ยน แล้วก็มาเนี่ย แบบมากดเปลี่ยนอาชีพปุ๊บ เออ ทีนี้เราก็กดตกลง ทีนี้เราก็จะเป็นอาชีพที่เราต้องการได้แล้วนะ ไม่ยากนะ อืม ผมไม่อยากเอาอะไรพร่ำเพรื่อผม เพราะผมจะเป็น เนี่ย Entertainer เนี่ย ให้เป็นขั้นสอง โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ เดี๋ยวครั้งหน้าก็จะมาพวกตั้งบริษัทแล้วกัน อืม โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ โอเค สำหรับเรื่องอาชีพนะฮะ ก็มันจะมีแบบตอนที่เราไปเปลี่ยนเลือกขอขอเปลี่ยนอาชีพใหม่อะไรประมาณนั้น เออ แล้วเราก็เราก็จะให้ไปหาที่เจ้าของอาชีพ เออ ยังไงอะ ที่ให้งานเราอะ อืม ให้ไปหาสมมุติผม เออไม่สมมุติอะเนี่ย ตอนที่ผมมาเปลี่ยนอาชีพครั้งแรกนะเป็น Entrepreneur เนี่ย ผมก็มาหาเนี่ยขายขายนะฮะ แล้วก็ไปที่ Travel แล้วก็เนี่ย ไอที่ทำงานเนี่ย เราก็เลื่อนหาที่ว่าไอ เอ็น พี ซี ที่เราต้องไปหาของมาให้มันเนี่ย มันอยู่ตรงไหน เออ แล้วก็เนี่ย เราก็มาเนี่ย เราก็จะมี quest ขึ้นข้างล่างนะ เราก็กดไปว่ามันต้องการอะไรมั่ง เราก็ไปหามาหรือไปให้เพื่อนส่งมาอะไรประมาณนั้น อืม แค่นี้เราก็พอทำตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ไปหาไอ้คนเดิมอ่ะ อืม City Hall แล้วก็ไปยื่นคำร้องเปลี่ยนอาชีพแค่นั้นแหละครับ ไม่ยากหรอก สำหรับวันนี้ก็ไปละ